สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเต้ยพลก็ได้มา ท่าเรือเอเชียทิกนะท่านผู้ชมนะก็ไม่เห็นนักท่องเที่ยวป๊าดพี่น้องตะลึงเลย อีหยังนักท่องเที่ยวอยู่จุดนี้คือหลายแฮงท่านผู้ชมนะ นี่นะท่านผู้ชมบ่าวเต้ยพลจะพา ท่านผู้ชมไปเบิ่งนะ นี่นะฮะ โอ้ย นี่นะฮะข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่นะครับ ป๊าดบ่าวเต้ยพลก็บ่เคยเห็นคนหลายปานนี้เนาะแบบว่าอลังการแฮงอีหลี นี่นะท่านผู้ชมนะ คิดบ่ฝันว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่น อ่าเข้ามาจุดนี้หลายขนาดเนาะบ่าวเต้ยพลก็ครั้งแรกเดะนี่ที่ได้มาเห็นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นตาตื่นใจเลยก็ บ่คิดบ่ฝันว่าสิ อลังการปานนี้เนาะที่ได้มา สัมผัสหั้นนะ นี่นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ท่าเรือเอเชียทิกนะท่านผู้ชมนะ โอ้พี่น้องชิงช้าสวรรค์นะจะมีคนนั่งนะ เป็นเป็นไฮไลท์จุดจุดนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ ดูนะท่านผู้ชม โอ้ยอลังการงานสร้างเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพบังโมบังอื้ออหลีคน เพิ่นแบบมา ดูนะ เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เทิงเรือนะท่านผู้ชมนะ เทิงเรือนะ ป๊าด หลายคักหลายแน่เนาะ ว้าวประเทศไทยเนาะสุดยอดอีหลี นี่คือประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเอ๋ยนี่คือเมืองไทยเด้นี่เด้ ก็นี่แหละครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของเมืองไทยนะ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติจับโทรศัพท์ถ่ายรูปกันใหญ่เลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวยังตะลึงนะ นับประสาหยังบ่าวเต้ยพลเนาะ สิบ่ตะลึงสิบ่แบบ โอ้ นี่จะเป็นเรือนำเที่ยวแบบ นู่นฝั่งนู้นโอ้โฮ มาอีกลำหนึ่งนะท่านผู้ชมนะพวก เตรียมทาวเทียบท่าเนาะ คนเต็มเลยข้างบนท่านผู้ชมป๊าดนี่นะ นะท่านผู้ชมนี่ๆๆๆๆๆโอ้ย เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะ สมว่าประเทศไทยมีดีเนาะเพิ่นว่าเนาะประเทศไทยมีดีใครๆก็อยากมา โอ้พ่อหนุ่มน้อย ขึ้นไปสูงจังเลยระวังตกเด้อ โอ้ระวังตกนะพ่อหนุ่มขึ้นไปทำไมข้างบนสูงๆเนาะลูกผู้ใดเด้เนาะ
ยังถูกสองพันห้า
นี่นะฮะ นี่นะนี่คือกรุ๊ปทัวร์นะฮะ พี่น้องเบิ่งเรือนะ อ่า พี่น้องเห็นคือบ่าวเตยพลเห็นบ่นี่คือ โอ้อยู่บนเรือพี่น้องเต้นกันใหญ่เลยอยู่ฝั่งพุ่นโอ้ยบ่าวเตยพลบ่ได้ถ่ายใกล้ๆเห็นเนาะ มันมีความสุขขนาดนี้นะ โอ้โห พี่น้องเบิ่งคนด้านในดิ แน่นเลยนะท่านผู้ชมนะ อ้าวครั้งแรกของบ่าวเตพลมาเห็นก็ ตื่นเต้นเลยพี่น้องอลังการแห้งขนาดเลยนี่ โอ้ คนหลายนะนี่ท่านผู้ชมนะ ปาด ท่าเรือเอเชียทีคนะพี่น้องเนาะโอ้ย ตายตายพี่น้อง ออกมาด้านนอกดีกว่า เข้าไปด้านในเสียงเพลงดังๆท่านผู้ชมเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ เบิ่งวิวบรรยากาศด้านนอกดีกว่านะ นักท่องเที่ยวนะ ว้าว นี่คือนักท่องเที่ยวเพิ่นมาล่อขึ้นเรือนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ดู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 ข้างบนเรือท่านผู้ชม ดูดูดู เต้นเด้พี่น้องมันเต้นอยู่เทิงเรือเด้นะ มีความสุขขนาดเนาะที่ได้มาประเทศไทย Amazing เมืองไทย
ยังไม่ถึง
ผู้ชม ตรงนี้จะเป็นชิงช้า มีม้าหมุนด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะก็จะเป็นจุดแบบว่า ไฮไลท์แต่บ่ได้มาเอเชียทีก็ต้องเห็นนะ โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรนะ อะไรหรือ เฮ้ยเขาทำอะไรกัน โอ้แต่ผู้ชม อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับไม่ใช่คนนะ นี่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 โอ้ อ๋อนี่คนนี่ ว้าว นี่อะไรบ้านผีสิงเหรอ คืออะไร เนี่ย ดูนะนักท่องเที่ยวยังตะลึงเลย <laughs> ยืนดูใหญ่เลยท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมนะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเตพล ให้กำลังใจนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นอ่าชิงช้าสวรรค์เนาะเนี่ยท่านผู้ชมนะ ดูความอลังการของเมืองไทยอีกจุดหนึ่งที่บ่าวเตพลก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะได้รู้จักนำกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเฮาแหน่สำหรับมื้อนี้ครับ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ